วันตันที่ติตา ตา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 ดำปันตาตาอาตี ให้ตาเรียน รู้
ภาพ
บ้าม เขียน
คำ
ตำ ตัว
พยัญชนะ
มาอย่างตาดา เดี๋ยว ปู
อักษร
อะตอน
จากการ
ตาตาน
ศึกษา
ติตา ตา ตาความ
ใบความรู้
ปันความรู้ ปาตา ปาปา ตาโต ตาม
อักษรกลาง
อัตตตาม ต ตอตา อัตตตาม
อัก
อัต
ษร
ตอน
กลาง
ตาม ฮาวี ตอไต อัน ตาน โต ตาม
อักษรกลาง
อันตอนตาม ตะลบ
ยางลบ
ยางลบดอยะ ตะ ฮะตา ตะตา ตำ
อักษรต่ำ
อันตอนตำ นอนหนาว นอนเรียน อันตอนตำ ให้ตะเตียน
เลือกคำ
เรียกดำห้า
ข้อ
ข้อ
จากภาพ
ตะพามยะ
นำมา
นำมา
แต่งประโยค
เต็งปะโล ดิน ตะ ตาเอาเจ
เศษ
เจ มัน มาตำดะ เดียน จะเดียน
หนังสือ
ตังตี ให้นั้น ตา ฮาวี มา
พา
มา ดัน ไม่ตี ฮาวี อาวี ไป มา
ไว้
ไว้ ตะจี
นั่ง
นาย ไหล ตะจี ตาม โรงเรียน ตัน ไม่
ได้
ได้ ไป โรงเรียน
เพราะ
วะ
โควิด
อที่
โควิด
อาวิ
ระบาด
ตะบาน ตีตะเรียน ตาบ
ตอนนี้
ตอนนี้ นั้น มัน ตะเรียนตู
ฉัน
หัน ปาตาบ แล้ว ห้า ตะนม
ยางลบ
ดานม นั้น ตำยานม
หาย
สาร ตู
ทุก
ตุ ปู
ทุกวัน
ทุกวันประมาณที่ห้า